มีข้อความในพระไตรปิฎกที่กล่าวถึง ภาพของความโกรธ ได้ อย่างน่าทึ่งแล้วก็ อย่าง ชัดเจน ก็คือความโกรธเป็นเรื่องของนามธรรมแต่ พระพุทธองค์ก็ หาภาพ หรือว่าทรงเลือกภาพ ที่นำมา บรรยายนำมาแสดงให้เราได้เห็นได้ ง่ายได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็ข้อความก็มีอยู่ว่าบุคคล3ประเภท ที่เป็นผู้โกรธ มี1คนมีจิตเปรียบด้วยแผลคือคนขี้โกรธ ถูกว่ากล่าวเล็กน้อยก็แสดงอาการโกรธเคือง เหมือนแผลถูกไม้หรือกระเบื้อง ก็มีเลือดหรือหนองไหลครับเราก็มานั่ง พิจารณาดูได้ว่าเมื่อมีความโกรธมากระทบเราเนี่ย เราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่า ในลักษณะที่ดีกว่านี้ สองคนมีจิตเปรียบด้วยสายฟ้าคือรู้อริยสัจสี่ตามเป็นจริง เหมือนคนดีเหมือนคนตาดีเห็นรูปในเวลากลางคืนอันมืดสนิท ในระหว่างที่ฟ้าแลบ ก็คือ รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อมีหู กระทบเสียงหูของเราไปกระทบเสียงเนี่ยก็ โดยหลักของการ ปล่อยวางก็คือ ในขั้นของเวทนากระทบเสียงอันไม่น่าพอใจเนี่ย ก็สามารถที่จะ สักแต่ว่าได้ยิน ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ แล้วก็ถ้าทำได้ความรู้สึกไม่พอใจมันก็จะอยู่ได้ ไม่นานนะครับจากการที่เรา มีความรู้สึก ไม่พอใจ ข้ามวันข้ามคืน หรือว่าอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยก็สามารถที่จะ จัดการให้มันหายไปได้ ภายในชั่วข้ามคืน หรือว่าสั้นกว่านั้นอีกชีวิตมันก็จะ ยิ่งมีความสุขยิ่งมีความสบายมากขึ้นนะครับ อันที่3ก็คือ คนมีจิตเปรียบด้วยเพชรคือทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบัน เหมือนเพชรทำลายแก้วมณีหรือแผ่นหินได้ เพชรทำลายแก้วมณีก็คือตัดแก้วมณีได้อันนี้ก็คล้ายกับ สูตรของมหายาน รู้ชื่ออาจจะเป็นที่มาของชื่อสูตรนี้ก็ได้ก็คือ สูตรวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรนะครับซึ่ง บางท่านก็แปลว่าเป็นสูตรใจเพชรก็คือเอาใจที่แหลมคมประดุจเพชรเนี่ยที่สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธหรือว่าความหลง ก็คือตัดให้มันมารบกวนเราได้อย่างน้อยที่สุดก็คือ ตัดให้มันออกไป จาก ความคิด ให้เร็ว กว่าที่เคยมี จากที่อยู่กับเรานานๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดให้มัน อยู่กับเราได้ นานน้อยลงระยะเวลาที่มัน อยู่กับเราเนี่ยมันน้อยลงชีวิตมันก็จะเบาขึ้นชีวิตมันก็จะสบายขึ้นจะมีความสุขมากขึ้น และยิ่งถ้าเราทำได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนว่าเราก็ก้าวหน้าไป สู่ความสุขมากขึ้น ก็เป็น ข้อความที่ เราอ่านแล้วรู้สึกว่ามัน รู้สึกประทับใจหรือว่ารู้สึก ว่าเป็นการบรรยาย นามธรรมให้เห็นได้ด้วยภาพ ที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าเป็น คำที่กระทบใจ อยู่ มาก ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสามบุคคลสาม อย่างข้างต้นเนี่ย ว่าเราเป็นแบบไหนหรือว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้ ไป ถึงขั้นไหนเพื่อมีความสุขในชีวิต มากขึ้นแล้วก็มีความทุกข์ในชีวิต ที่น้อยลงน้อยลง ไปเรื่อยๆก็หวังว่า ข้อความหรือว่า ข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ